ทบทวนการบวกการลบจำนวนคละ พิจารณา หนึ่ง เศษสองส่วนเก้า บวกสอง เศษหนึ่งส่วนสาม หนึ่ง เศษสองส่วนเก้า บวกสอง เศษหนึ่งส่วนสาม จะต้องทำให้เป็นเศษเกิน จะได้ว่า เศษสิบเอ็ดส่วนเก้า บวกเศษเจ็ดส่วนสาม เนื่องจาก การบวกเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เราจะทำสามให้เท่ากับเก้า สามคูณอะไรได้เก้า ก็คือสามคูณสาม เมื่อนำสามไปคูณตัวส่วนแล้วตัวเศษก็ต้องคูณด้วยสาม เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด จะได้ว่าเศษเจ็ดส่วนสามเท่ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนเก้า เมื่อได้แล้ว นำเศษสิบเอ็ดส่วนเก้าบวกกับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนเก้า การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้นำตัวเศษมาบวกกันตัวส่วนคงเดิม จะได้ว่า เศษสิบเอ็ดบวกยี่สิบเอ็ดส่วนเก้า เท่ากับเศษสามสิบสองส่วนเก้า เนื่องจากเศษสามสิบสองส่วนเก้าเป็นเศษเกิน เราจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อน จะได้เท่ากับสามเศษห้าส่วนเก้า ดังนั้นหนึ่งเศษสองส่วนเก้าบวกสองเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับสามเศษห้าส่วนเก้า ต่อมาพิจารณาสามเศษสามส่วนห้าลบหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบ สามเศษสามส่วนห้าลบหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบ เราจะต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน จะได้ว่าเศษสิบแปดส่วนห้าลบเศษสิบเจ็ดส่วนสิบ เนื่องจากการลบเศษส่วนจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน เราจะทำห้าให้เป็นสิบโดยการ ดูว่าห้าคูณอะไรได้สิบ ก็คือห้าคูณสองได้สิบ เมื่อตัวส่วนคูณด้วยสองแล้วตัวเศษต้องคูณด้วยสองด้วย นำสิบแปดไปคูณสองได้สามสิบหก จะได้ว่าเศษสิบแปดส่วนห้าเท่ากับเศษสามสิบหกส่วนสิบ จากนั้นนำเศษสามสิบหกส่วนสิบลบกับ เศษสิบเจ็ดส่วนสิบ การลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันให้นำตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิมจะได้ว่าเศษสามสิบหกลบสิบเจ็ดส่วนสิบ เนื่องจากสามสิบหกลบสิบเจ็ดเท่ากับสิบเก้าจะได้เศษสิบเก้าส่วนสิบ เนื่องจากเศษสิบเก้าส่วนสิบเป็นเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคละได้เท่ากับหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบ ดังนั้นสามเศษสามส่วนห้าลบหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบเท่ากับหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบ สรุปได้ว่าการบวกหรือลบจำนวนคละอาจทำได้โดยเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนแล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบ การบวกหรือการลบจำนวนคละอาจทำได้โดยเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนแล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบ หาผลลบของ สองเศษหนึ่งส่วนสี่ ลบหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสอง วิธีทำ สองเศษหนึ่งส่วนสี่ ลบหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสอง ทำให้เป็นเศษเกินก่อนจะได้เศษเก้าส่วนสี่ ลบ เศษสิบเก้าส่วนสิบสอง เนื่องจากการลบเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน เราจะทำให้สี่มีส่วนเป็นสิบสอง สี่คูณอะไรได้สิบสอง ก็คือสี่คูณสามได้สิบสอง เมื่อตัวส่วนคูณด้วยสามแล้วตัวเศษต้องคูณด้วยสามด้วย เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด จะได้ว่าเศษเก้าส่วนสี่เท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสอง จากนั้นนำเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสองลบกับเศษเก้าส่วนสิบสอง การลบเศษส่วนเมื่อมีตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นำตัวเศษมาลบกันได้เลย แล้วตัวส่วนคงเดิมจะได้เท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดลบสิบเก้าส่วนสิบสอง เนื่องจากยี่สิบเจ็ดลบสิบเก้าได้แปด จะได้เศษแปดส่วนสิบสอง แต่เศษแปดส่วนสองยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เนื่องจากมีสี่หารได้ทั้งเศษและส่วน เราจึงนำสี่มาหารทั้งเศษและส่วน แปดหารสี่ได้สอง สิบสองหารสี่ได้สาม จะได้ว่าเศษแปดส่วนสิบสองเท่ากับเศษสองส่วนสาม ตอบเศษสองส่วนสาม หาผลบวกข้อหนึ่ง หนึ่งเศษสองส่วนสามบวกสามเศษเจ็ดส่วนสิบสอง วิธีทำ หนึ่งเศษสองส่วนสามบวกสามเศษเจ็ดส่วนสิบสอง ต้องทำให้เป็นเศษเกินจะได้ว่าเศษห้าส่วนสามบวกเศษสี่สิบสามส่วนสิบสอง เนื่องจากตัวส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน สามคูณอะไรได้สิบสอง ก็คือสามคูณสี่ได้สิบสอง เมื่อตัวส่วนคูณด้วยสี่แล้วตัวเศษต้องคูณด้วยสี่ด้วย ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ จะได้ว่าเศษห้าส่วนสามเท่ากับเศษยี่สิบส่วนสิบสอง จากนั้นนำเศษยี่สิบส่วนสิบสองบวกกับเศษสี่สิบสามส่วนสิบสอง เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว การบวกเศษส่วนให้นำตัวเศษมาบวกกันได้เลย ตัวส่วนคงเดิมจะได้เท่ากับเศษยี่สิบ บวกสี่สิบสามส่วนสิบสอง เนื่องจากยี่สิบบวกสี่สิบสามได้เท่ากับหกสิบสาม จะได้เศษหกสิบสามส่วนสิบสอง เนื่องจากเศษหกสิบสามส่วนสิบสองยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะสามารถนำสามมาหารได้ทั้งเศษและส่วน สามหารหกสิบสามได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด สามหารสิบสองเท่ากับสี่ จะได้ว่าเศษหกสิบสามส่วนสิบสองเท่ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ เนื่องจากเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่เป็นเศษเกิน เราต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อน ได้เท่ากับห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ ตอบห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ ข้อสอง สองเศษหนึ่งส่วนห้าบวกเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบห้า วิธีทำ สองเศษหนึ่งส่วนห้าบวกเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบห้า จะต้องทำให้จำนวนคละเป็นเศษเกินก่อน ได้เท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนห้าบวกเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบห้า เนื่องจาก การบวกเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เราจะทำให้ส่วนที่เป็นห้าเป็นสิบห้า ห้าคูณอะไรได้สิบห้า ก็คือห้าคูณสามได้สิบห้า เมื่อตัวส่วนคูณด้วยสามแล้วตัวเศษต้องคูณด้วยสามด้วย สิบเอ็ด คูณ สาม ได้ สิบสาม จะได้ว่าเศษ สิบห้า ส่วน ห้า เท่ากับเศษ สามสิบสาม ส่วน สิบห้า จากนั้นนำเศษ สามสิบสาม ส่วน สิบห้า บวกกับเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้นำตัวเศษมาบวกกันได้ และตัวส่วนคงเดิมจะได้เท่ากับเศษ สามสิบสาม บวก ยี่สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า เนื่องจาก สามสิบสาม บวก ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ ห้าสิบสี่ จะได้เศษ ห้าสิบสี่ ส่วน สิบห้า เนื่องจาก เศษ ห้าสิบสี่ ส่วน สิบห้า ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะสามารถนำสามมาหารได้ทั้งเศษและส่วน นำสามมาหาร ห้าสิบสี่ ได้ สิบแปด นำสามมาหาร สิบห้า ได้ ห้า ดังนั้นจะได้ว่าเศษ ห้าสิบสี่ ส่วน สิบห้า เท่ากับเศษ สิบแปด ส่วน ห้า เนื่องจากเศษ สิบแปด ส่วน ห้า เป็นเศษเกิน ต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อน ทำเป็นจำนวนคละได้ สาม เศษ สาม ส่วน ห้า ตอบ สาม เศษ สาม ส่วน ห้า หาผลลบข้อหนึ่ง สี่เศษห้าส่วนหก ลบสองเศษสิบสามส่วนสิบแปด วิธีทำ สี่เศษห้าส่วนหก ลบสองเศษสิบสามส่วนสิบแปด เนื่องจากเป็นจำนวนคละจะต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน ได้เท่ากับเศษ ยี่สิบเก้า ส่วนหก ลบเศษ สี่สิบเก้า ส่วนสิบแปด เนื่องจากตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เราจะทำตัวส่วนให้เป็นจำนวนมาก คือทำตัวส่วนให้เป็น สิบแปด หกคูณอะไรได้ สิบแปด ก็คือ หกคูณสาม หกคูณสาม ได้ สิบแปด เมื่อตัวส่วนคูณด้วย สาม แล้วตัวเศษต้องคูณด้วย สาม ด้วย เศษ ยี่สิบเก้า คูณ สาม เท่ากับ แปดสิบสี่ จะได้ว่าเศษ ยี่สิบเก้า ส่วนหก เท่ากับเศษ แปดสิบเจ็ด ส่วน สิบแปด จากนั้นนำเศษ แปดสิบเจ็ด ส่วน สิบแปด ลบกับ เศษ สี่สิบเก้า ส่วน สิบแปด การลบเศษส่วนเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นำตัวเศษตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิม จะได้ว่าเศษ แปดสิบเจ็ด ลบ สี่สิบเก้า ส่วน สิบแปด เนื่องจากเศษ แปดสิบเจ็ด ลบ สี่สิบเก้า เท่ากับ สามสิบแปด จะได้เศษ สามสิบแปด ส่วน สิบแปด เนื่องจากเศษ สามสิบแปด ส่วน สิบแปด ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะสามารถนำสองมาหารได้ทั้งเศษและส่วน สามสิบแปด หารด้วย สอง ได้ สิบเก้า สิบแปด หารด้วย สอง ได้ เก้า จะได้ว่าเศษ สามสิบแปด ส่วน สิบแปด เท่ากับเศษ สิบเก้า ส่วน เก้า เนื่องจากเศษ สิบเก้า ส่วน เก้า เป็นเศษเกิน ต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อน จะได้เท่ากับ สอง เศษ หนึ่ง ส่วน เก้า ตอบ สอง เศษ หนึ่ง ส่วน เก้า ข้อสอง หนึ่ง เศษสอง ส่วน เจ็ด ลบกับเศษหกส่วน สามสิบห้า หนึ่ง เศษสอง ส่วน เจ็ด ลบเศษหกส่วน สามสิบห้า เนื่องจาก หนึ่ง เศษสอง ส่วน เจ็ด เป็นจำนวนคละ ต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน ได้เศษเก้าส่วน เจ็ด จะได้ว่าเศษเก้าส่วน เจ็ด ลบเศษหกส่วน สามสิบห้า เนื่องจากตัวส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำตัวส่วนให้เป็นตามจำนวนที่มาก เจ็ดคูณอะไรได้สามสิบห้าก็คือเจ็ดคูณห้าเมื่อตัวส่วนคูณด้วยห้าแล้วตัวเศษต้องคูณด้วยห้าด้วยเก้าคูณห้าได้สี่สิบห้าจะได้ว่าเศษเก้าส่วนเจ็ดเท่ากับเศษสี่สิบห้าส่วนสามสิบห้าจากนั้นนำเศษสี่สิบห้าส่วนสามสิบห้าลบกับเศษหกส่วนสามสิบห้าการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันให้นำตัวเศษมาบวกกันตัวส่วนคงเดิมจะได้ว่า เศษสี่สิบห้าลบหก ส่วน สามสิบห้าเนื่องจากสี่สิบห้าลบหกเท่ากับสามสิบเก้าจะได้เศษสามสิบเก้าส่วนสามสิบห้าเนื่องจากเศษสามสิบเก้าส่วนสามสิบห้าเป็นเศษเกินจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อนได้เท่ากับหนึ่งเศษสี่ ส่วนสามสิบห้าตอบหนึ่งเศษสี่ส่วนสามสิบห้า